โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับ เคล็ดลับการเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยฝีมือตัวคุณเองค่ะ ซึ่งก็มาพบกันในเคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 9 แล้วนะคะ เคล็ดลับประการที่ 9 นั่นก็คือการเรียนรู้ธุรกิจของตัวเองให้ละเอียดทุกจุดเลยค่ะ ถ้าคุณนะคะกลายเป็นคนที่เก่งมากๆในเรื่องที่คุณทำ จะไม่มีอะไรสามารถมาหยุดยั้งคุณจากการรับเงินที่มากขึ้นมากขึ้น และได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เร็วขึ้นได้ อันนี้กล่าวโดยแดน เคนเนดีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาขยายถ้อยความนี้ให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ ว่าทำไมเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ธุรกิจของเราขนาดนั้นนะคะ ในเมื่อเราทำทุกสิ่งทุกอย่างจนเป็นอาชีพอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราก็น่าจะชำนาญแล้วนี่ แต่คำว่าเรียนรู้มันมีอะไรที่ลึกลงไปมากกว่านั้น แล้ววันนี้ออมสินจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจประโยคที่ว่าดังกล่าวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วสนใจที่อยากจะฟังอย่างต่อเนื่อง สามารถย้อนกลับไปฟังตั้งแต่ EP แรกได้ ซึ่งจะลงลิงก์ของทุก EP ไว้ให้นะคะ ก็ EP แต่ละ EP ก็จะไม่นานค่ะ ก็จะประมาณนี้ 5-10 นาทีแล้วแต่ EP นะคะ ซึ่งคุณจะได้ทำความเข้าใจขั้นตอนกลเม็ดเด็ดเคล็ดลับบันไดทุกประการที่จะพาคุณก้าวขึ้นสู่การเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ด้วยตัวคุณเอง ซึ่งแต่ละเคล็ดลับเนี่ย บางเคล็ดลับอาจจะต้องใช้ความพยายาม อาจต้องใช้พลังใจ หรือบางเคล็ดลับก็อาจเป็นเคล็ดลับง่ายๆ แต่เราไม่เคยที่จะฉุกใจคิดและลองลงมือทำเคล็ดลับบางประการดังกล่าวนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเป็นเศรษฐีจำเป็นที่ต้องศึกษาหนทางสู่การเป็นเศรษฐี แล้ววันนี้นะคะ ก็ได้เอามาแชร์ให้ทุกคนนะคะ ได้ลองนำไปปรับใช้ดู แล้วตอนนี้นะคะ ในพอดแคสต์นี้หรือคลิปนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินมาถึงเคล็ดลับความสำเร็จประการที่ 9 นั่นก็คือการเรียนรู้ธุรกิจของตัวเองให้ละเอียดทุกจุดแล้วค่ะ ตลาดการค้าจะจ่ายอย่างงามให้กับผลงานที่เป็นเลิศ ดังนั้นมันจะจ่ายปานกลางนะคะ ให้กับงานที่ทำได้ปานกลาง และจ่ายน้อยหน่อยให้กับงานที่ทำได้ไม่ดีค่ะ ดังนั้นงานที่ล้มเหลวหรืองานที่ไม่ได้เรื่อง งานที่มีเขาเรียกคุณภาพต่ำ สมรรถนะต่ำกว่าที่ควรจะเป็น มันก็จะไม่สร้างผลประโยชน์หรืองอกเงยอะไรให้กับชีวิตคุณเลย ดังนั้นเป้าหมายของคุณที่สมควรที่จะตั้งก็คือ การเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของตัวเองด้วยการเรียนรู้รายละเอียดทุกจุดเลยค่ะ เกี่ยวกับงานของคุณให้รู้ดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ให้เก่งขึ้นให้ชำนาญขึ้น วันนี้ชำนาญแล้วเก่งเท่านี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะชำนาญและเก่งมากขึ้น เมื่อใดก็ตามที่คุณเอาใจลงไปใส่ในเนื้องาน คุณจะค้นพบว่ามันมีสิ่งที่คุณต้องพัฒนาในทุกๆวัน แต่ถ้าเกิดสมมติคุณรู้สึกว่าโอเคฉันเป็นน้ำเต็มแก้วฉันเก่งแล้ว คุณจะไม่สามารถที่จะเจอในสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องพัฒนาไปสู่ก้าวที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นในบันไดขั้นนี้นะคะ จะเป็นบันไดที่ค่อนข้างให้คุณเนี่ยเปิดใจ ยอมรับ แล้วก็ปรับตัวพัฒนาตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นน้ำครึ่งแก้วอยู่ตลอดเวลา อย่าเพิ่งเป็นน้ำเต็มแก้วว่าง่ายๆนะคะ ในบันไดขั้นนี้ แล้วทันทีที่คุณรู้มากขึ้น คุณจะเก่งขึ้น โดยเขาได้มีการแนะนำว่านอกเหนือจากการสังเกตตัวเอง เปิดใจตัวเองให้กว้างมากขึ้นแล้ว คุณจำเป็นที่ต้องอ่านนิตยสาร อ่านหนังสือ หรือเข้าร่วมงานสัมมนา การพบปะประชุมอะไรที่มันจะมีเนื้อหา หรือถ้อยคำบางประการที่มันสำคัญ เนื้อหาสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสาขาอาชีพคุณ และถ้าคุณได้รู้ได้เห็นได้อ่านได้เข้าไปร่วม ในการสัมมนา ในการอ่านหนังสือ ในการฟัง เนื้อหาข้อมูล ไม่ว่าจากที่ไหนก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอาชีพคุณ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น และนอกเหนือจากนั้นเนี่ย พอคุณมีคลังข้อมูลในความ พร้อมของคุณเนี่ยมันจะมีมากขึ้น เวลาที่คุณไปพบปะประชุมหรือว่าเจอผู้คนในสาขาอาชีพ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเข้าใจเข้าถึง ได้อย่างละเอียดลึกซึ้งว่าคนที่เป็นบุคคลชั้นระดับผู้นำสูงๆในสาขาอาชีพคุณเนี่ย เขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร เขาต้องการทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันเป็นยังไงต่อ มันจะเกิดความละเอียดขึ้นในการเข้าใจมากยิ่งขึ้น มากกว่าการเข้าใจแบบผ่านๆ กฎแห่งการผสานความซับซ้อนให้เป็นหนึ่งเดียวกล่าวว่า คนนะคะที่รู้จักการผสมผสานข้อมูลอันนู้นอันนี้เล็กๆน้อยๆที่จนมันมหาศาลเนี่ยคือได้แหล่งข้อมูลเหมือนอยู่ในบ่อข้อมูลที่เยอะมากมหาศาลมาก สามารถนำมาผสมแล้วหยิบขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยคนชนิดนั้นจะสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับสูงในสาขาอาชีพของตัวเองได้ในเวลาอันสั้นค่ะ หากคุณทำงานทางด้านการขาย ก็จงเป็นผู้ที่คงแก่เรียนหมายถึง ก็มีจิตใจที่จะฝักใฝ่และกระหายในการที่จะรู้ว่าเขาขายยังไง เขาต้องทำยังไง เขาต้องพูดยังไง เขาต้องวางตัวยังไง ถึงจะสามารถเพิ่มการขายได้มากขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ การที่ศึกษาแบบ ที่เขาเรียกว่าศึกษาตลอดชีพ เรียนรู้ตลอดชีพ พัฒนาตัวเอง อัปเดตตัวเองตลอดชีพเนี่ย นักขายชั้นดีจำนวนถึง 20% นะคะ สามารถทำเงินได้มากกว่านักขายส่วนที่เหลือ 80% เนี่ย ได้มากถึง 16 เท่าค่ะ มหาศาลเลยนะคะ ยิ่งในกลุ่มระดับนักขายมือหนึ่งเนี่ยจำนวนแค่หยิบมือเดียวคือ 10% ตรงนี้ค่ะ จะยิ่งสามารถทำรายได้ได้มากกว่านั้นขึ้นไปอีกค่ะ หากคุณทำงานเกี่ยวกับการบริหารก็จงตัดสินใจค่ะ ให้แน่วแน่ไปเลยว่าจะทำตัวให้เป็นนักบริหารชั้นเซียนได้อย่างไร หากคุณกำลังเริ่มทำธุรกิจของตัวเองก็จงศึกษากลยุทธ์และกลเม็ดเด็ดเชิงธุรกิจให้มาก แล้วมองหาไอเดียใหม่ๆทุกๆวันค่ะ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายให้ตนเองกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเก่งกาจมีความสามารถที่สุดคนหนึ่งในแวดวงการงานของคุณ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆคุณเก็บหมด อย่างหนึ่งก็คือความเข้าใจที่แจ่มชัด หรือว่าแนวคิดประการหนึ่ง ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ คือการเรียนรู้รายละเอียดทุกจุด จะทำให้คุณเนี่ย เกิดจุดเปลี่ยนผันในอาชีพของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นจงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้หรือว่าค้นหามันนะคะ โดยที่แบบฝึกหัดในบทนี้นะคะ เขาก็ระบุว่า ให้แนวโน้มธุรกิจของคุณเนี่ย คุณมีความต้องการให้แนวโน้มธุรกิจของคุณเป็นยังไง นะคะ อะไรเป็นแก่นหลัก เชิงหลัก หรือทักษะที่มันเป็นหัวใจที่ควรจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับอาชีพของคุณ ไม่ใช่แค่ธุรกิจนะ บางคนก็อาจจะทำอาชีพอื่น อาชีพของคุณอะไรคือแก่นหลักที่คุณต้องรู้ ที่คุณต้องมี ที่คุณต้องเป็น ที่คุณต้องเก่งนะคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อคุณรู้แล้วว่า อ๋อ อันนี้คือทักษะที่ฉันจำเป็นต้องมี ต้องรู้ ต้องเก่ง แต่ฉันไม่มี ไม่เป็น ไม่เก่งเลย สิ่งสำคัญก็คือต้องนำไปพัฒนาทักษะเหล่านั้น แล้วใช้มันบ่อยๆ วันแรกอาจไม่เก่ง อาจไม่คล่อง อาจไม่ชำนาญ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกคน แม้แต่คนที่เขาเก่งที่สุด เขาก็เคยผ่านจุดๆนี้มาก่อน ดังนั้นการที่คุณจะก้าวขึ้นสู่การเป็นคน 10% ที่เก่งมากๆในสาขาอาชีพคุณ คุณก็ต้องผ่านประสบการณ์ที่ไม่เก่งเหล่านี้ไปเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเก่งเองค่ะ ดังนั้นออมสินขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ชอบกดไลค์ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ เห็นว่ามันใช่ ช่วยกันกดแชร์คลิปเหล่านี้ออกไปค่ะ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะ ก็ให้ หลายๆคนที่เขาต้องการจะมีความฝันเป็นเศรษฐีเงินล้านด้วยตัวเอง เขาได้เจอแหล่งข้อมูลนะคะ ที่จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่บรรลุความฝันให้เป็นความจริงได้ คุณก็จะได้บุญไปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามสาระดีๆแบบนี้ที่ออมสินจัดทำขึ้นเป็นพอดแคสต์หรือเป็นคลิปอย่างเงี้ยค่ะ ได้จากเพจมีชีวิตในแบบที่คิดและ YouTube ที่ชื่อช่องออมศิลป์ อินสไปร์ ค่ะ สามารถติดตามเคล็ดลับความสำเร็จประการขั้นต่อไป นั่นก็คือประการที่ 10 ได้จากช่องทางดังกล่าวที่พูดไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ มีวันที่สวยงามในทุกๆวันแล้วก็ มีความรู้สึกว่ามีพลังที่เต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นที่จะลงมือทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วให้เกิดผลลัพธ์ที่น่ามหัศจรรย์มากที่สุดเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ทั้งเพจทั้ง YouTube ให้กำลังใจออมสินมากๆเลยนะคะ ก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่เคล็ดลับข้อต่อไปค่ะ ประการที่10